ลองไหมคุณแจ
ลองเนาะลองนิดนึงแล้วกันค่ะ
ลองนิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะปูนะคะ
สวัสดีครับ เจครับเราสองคนเป็นที่ปรึกษาทางด้านการขายบริษัทโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับผม
ใช่ค่ะเช่นเดิมเนาะเราเจอกันอีกแล้ว
ใช่ คลิปนี้เรามาดูตัว Toyota
Yaris Cross นะคะ
ครับผมใช่ตัวที่โชว์ตัวนี้เลยเป็นตัวไหนคุณปู
ตัวท็อปสุดเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูอะไรก็คือมีให้ดูครบหมดเลยยันภายในเลยนะคะ ที่ว่าเป็นสีพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะที่ว่าเป็นสีอะไรนะเป็นสีเทาดำใช่ค่ะ
ใช่ สีเทาดำใช่ภายในเนาะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะคุณปูตัวนี้ตัว
ได้เลยค่ะ
Yaris Cross ตัวนี้มีทั้งหมดกี่สีดี
ถ้าเกิดว่ามันต้องแบ่งหลายแบบเนอะคุณเจ
ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันมีภายใน2สีนะคะก็คือจะเป็นสีภายในดำล้วนกับสีภายในเทาดำ
อ่า ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งสีภายในเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันกับสีข้างนอกสีภายนอกรถเนาะ
สีภายนอกใช่ ครับผม
ก็คือถ้าเกิดว่าสีภายในเป็นสีเทาดำเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของตัวสีดำนี้นะคะแล้วก็สีน้ำเงินใหม่ที่ว่าสี turquoise
อ่าฮะ ครับผม สีตัวโฆษณาครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวมุกนะคะ
ครับผม
ซึ่งสีขาวมุกกับสีน้ำเงินตัวนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีล้วนหรือว่าเป็นสีหลังคาดำได้เลยถ้าเป็นสีดำอะค่ะราคาตัวนี้ตัวท็อปก็จะอยู่ที่
อ่ะ ครับ
899,000 บาท
ก็คือเป็นราคาที่ลงขายเลยซึ่งที่เป็นภายในสีดำตัวนั้นมันมีสีอะไรบ้างคุณปู
ภายในสีดำนะคะ ก็คือตัวภายนอกเนี่ยจะเป็นสี Scarlet นะคะ Scarlet
Scarlet ก็คือสี
Spicy Scarlet
ส้มออกแดงๆ
สีส้มออกแดงๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีในส่วนของสี silver นะคะ ก็จะเป็นชื่อสีว่า
Metal Stream เห็นได้ในตัวพวกตัว
Metal Steam
Cross ตัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับหลักๆ
ตัวคอสตัวเวลอสอะไรเงี้ยค่ะนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในอีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสี grey สีเทาเข้มนะคะ
สีเทาเข้มครับผม
ใช่ที่ว่ามีตัวแรกก็คือในตัวของ ATIV นะคะ
ครับผมก็คือหลักๆเนี่ยตอนนี้ก็คือมี6สีหลักเนี่ยสีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาอันนั้นจะไม่เพิ่มเงินก็เป็นราคา899นะครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเพิ่มเป็นหลังคาดำก็บวกเพิ่มอีก 6,000
ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผมโอเคอันนั้นก็คือในเรื่องของตัวราคาเนาะที่เราคุยกันมาทีนี้เรามาเรื่องของตัวสเปครถละกันนะครับผมเป็นข้อมูลของตัวรถ
เนาะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ เราซื้อท็อปซื้อท็อปสุดเนี่ยเราได้อะไรบ้าง
ครับผม ใช่อันนี้ก็คือจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยตัวแรกเลยอันนี้ตัวเป็นไฟ
ค่ะ จ้ะ
หน้าของเราจะเป็นแบบ LED แล้วนะครับเป็นแบบ Full LED เลยก็คือ
ค่ะ เป็น Full LED
ตัวไฟหน้าจะเป็นเส้นตรงนี้
จ้ะ
ตรงด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวไฟต่ำไฟสูงนะครับ
นี่ได้เลย นะคะ เดี๋ยวคุณเจอธิบายเดี๋ยวปูขอลองเปิดให้ดูนิดนึงได้ไหม
ได้เดี๋ยวคุณปูพัมภาพประกอบให้เจละกันอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวไฟนะถ้าเวลากลางวันเป็นไฟdaytime
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เลยจะเป็นไฟแบบนี้เลยลองเปิดไฟเลี้ยวหน่อยคุณปูครับ ไฟฉุกเฉินก็ได้ไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วตัวแสงไฟก็จะกลายเป็นตัวไฟต่ำนะครับผมตัวนี้ ไฟหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวแสงมัน reflect
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> ครับผมในส่วนตัวนี้ก็คือพอมาขยับลงมาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมี2จุดนะครับผมในเรื่องของตัวสัญญาณกะระยะนะครับลงมาด้านล่างอีกนิดนึงจะตัวนี้จะได้ไฟตัดหมอกด้วยคุณปูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กันชนหน้าเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือมาตรฐานจากโรงงานนะกันชนหน้าก็จะมีสีตัวนี้เป็นสี
ใช่ค่ะ
piano black ก็คือเป็นสีดำเงานะครับผมด้านล่างตัดด้วยสีเงินนะครับผมพอมาตรงกลางอันนี้จะเป็นโลโก้ที่เป็นตัวลูกแก้ว
ค่ะ
นะครับผมแต่เป็นลูกแก้วด้านในนะอันนี้ไม่ได้เป็นลูกแก้วเรียบเหมือนที่เราเคยเห็นกันนะครับอันนี้ก็คือด้านหลังจะมีตัวเรดาร์ด้วยนะครับผม
ค่ะ หลังโลโก้นี้ใช่ไหมคะ
มา ใช่ครับผมพอมาด้านล่างตัวนี้จะเป็นกล้องก็คือจะรวมอยู่ในกล้อง360องศานะครับผมแต่นี่ก็คือจะเป็นกล้องที่เห็นภาพหน้าด้วยแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นเรื่องของเสียงด้วย
จ้ะ อืม ค่ะ
นะครับผมด้านหน้าเนี่ยความปลอดภัยก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวพอมาด้านข้างเป็นไงคุณปูมีอะไรเพิ่ม
ใช่ค่ะ มาด้านข้างนะคะตัวท็อปนะคะก็คือจะอยู่ที่ล้อเนี่ยจะเป็นขนาด
ครับผม ครับ
18 นิ้วนะคะถ้าเกิดเป็นตัวรองหรือตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่
ขนาด 18 นิ้ว
17 นิ้วนะคะตัวนี้เป็นตัว
ครับผม
18 นิ้วเลย
อ่าฮะ
นะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะโลโก้นะคะสัญลักษณ์โลโก้ด้านบนนี้นิดนึงนะคะ
สัญลักษณ์ ครับผม
สัญลักษณ์ใหม่
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ยังไงเอ่ยตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์อะไรนะ
ไฮบริดค่ะไฮบริดเครื่องยนต์ 1,500 ไฮบริดนะคะสวยมากๆเลยนะคะโลโก้ใหม่นี้นะคะพอมาถึงกระจกมองข้างด้านข้างนะคะจะเห็น
ไฮบริดเป็นเครื่อง 1,500 พันหิตเนาะใช่ครับ ครับผม
กล้องนะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวแสดงผลกล้องรอบคันนะคะ
ใช่อยู่ในหมวดของกล้องรอบคันแต่ก็คือเป็นกล้อง
ใช่ค่ะ
ซ้ายและขวานะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมีอะไรเพิ่มมาคุณปู
ค่ะ มีBSM นะคะสัญลักษณ์
ครับผม มีสัญลักษณ์ด้วยก็คือในเรื่องของตัวความปลอดภัยเนาะในกรณีที่เราขับรถแล้วในมุมอับสายตาเวลามีมอเตอร์ไซค์หรือเวลาเราจะเร่งแซงปุ๊บเนี่ยบางทีเราไม่เห็นจากทางด้านซ้าย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางด้านท้ายโทษทีก็จะมีตัวสัญลักษณ์ในเรื่องของตัวไฟแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บจะเป็นการกระพริบ
ใช่ค่ะเตือน อ่า
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Safety Sense นะครับผมตรงประตูเป็นไง
ค่ะ ค่ะประตูตัวนี้นะคะก็คือเป็นระบบ
ครับผม
Smart Entry นะคะก็คือกุญแจเนี่ยเป็นระบบ Push Start นะคะที่ทำควบคู่กับ
ใช่ครับ
Smart Entry
โดยปกติเราจะเห็น Smart Entry เนี่ยโดยปกติเลยจะอยู่ที่ประตูขวาประตูเดียวแต่อันนี้ก็คือสามารถเข้าได้ทั้งซ้ายและขวาเนาะคุณปูเนาะอันนี้ก็คือเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานให้สะดวกมากขึ้นสำหรับลูกค้าที่จะใช้งานนะครับผม
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ นะคะมาถึงด้านบนนะคะตัวนี้เป็นราวหลังคานะคะก็คือเป็นสีเงินเนาะเป็นสีเงินนะคะก็คือ
เป็นสีเงินใช่ก็คือจะได้ราวหลังคาด้วยนะครับผมอันนี้ตกแต่งให้ดูสปอร์ตสวยงามเพราะหลังคาเราเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะดูสปอร์ตสวยงาม panoramic นะคะ
panoramic เป็นหลังคาแก้วเป็นหลังคากระจกนะครับผม
ค่ะ หลังคากระจกค่ะเดี๋ยวมองจากด้านบนอาจจะมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเรา
อันนี้เราให้ดูก่อนเดี๋ยวภายในเดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ะ อ่าโอเคนะคะ
ถัดมาคือตัวนี้ฝาถังน้ำมันเป็นยังไงเติมน้ำมันอะไรได้บ้างครับคุณปู
เติมน้ำมันก็คือตัวนี้คือแนะนำนะคะก็คือเป็นในส่วนของตัว E20 หรือแก๊สโซฮอล์95นะคะก็คือขออยากได้ค่าโอเคที่เป็น95ซึ่งแบบจะ
เพราะ เนาะ
มันทำให้เครื่อง
บริสุทธิ์แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดมลพิษด้วยเพราะว่าอย่างตัว
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
E20 เนี่ยมันก็คืออยู่ในหมวดของแก๊สโซฮอล์95เนอะคุณปูเนาะ
ใช่ค่ะ 9 K195
ครับผม
นะคะ
ในส่วนด้านท้ายเลย
มาถึงด้านหลัง ด้านหลังคุณเจอธิบายไฟนิดนึงค่ะ
อ่ะได้พอด้านหลังนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเราเป็น Full LED แล้วด้านหลังก็ต้องมาเป็น Full LED เหมือนกันนะครับผมคุณปูเดี๋ยวลอง
ค่ะ
test ไฟให้เจนนิดนึงเนาะว่าสวยขนาดไหนนะครับในเรื่องของตัวไฟหรี่ก็คือจะเป็นไฟเส้นตรงนี้นะครับถ้าดูด้านท้ายเนี่ยอาจจะเหมือน
อ่าได้ค่ะได้
Lexus เลยนะตัวลูก Lexus นี่จะเป็นไฟหรี่นะครับผมไฟเบรกไฟถอยก็จะเป็น LED ด้วยนะครับผมมาคู่กันเลยพวกนี้ ลองไฟเลี้ยวให้เจหน่อยคุณปู ไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ แล้วไฟถอยให้เจนิดนึงได้ไหมเราได้สตาร์ทเครื่องไหมครับLED สีขาวเลยสวยงาม นะครับผมโอเคคุณปูขอบคุณมากครับแล้วก็มาตรงด้านกลางตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นกล้องมองหลังนะครับผมอันนี้ก็คือจะส่งภาพจากตัวจอนะครับผมให้เห็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของระยะรถนะครับผมมาด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์2จุดเส้นเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นยังไงมี
ค่ะ
kick sensor
มี kick sensor ลองนี้ไหมคะ
ในรถตระกูลเครื่อง 1,500 ตัวเล็กมี kick sensor งงมากลอง
<laughs> ลองนี้ไหมคะคุณเจ